ดูนี่คือโฉมหน้าญาติธรรม ที่ร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกนายนะครับ เป็นศิษยานุศิษย์ที่มาทุกศีลทุกพระนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ ขอบคุณมากครับ นี่คือผลงานที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ดอกไม้ที่กล้าสู้แสงตะวัน จึงจะมีสีสันอันสวยสด คนที่ต่อสู้ปัญหาอย่างทรหด จึงจะมีอนาคตที่งดงาม ขอบคุณครับ